สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านปีโป้มาแล้ว ก็ละก็ละดีใจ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  สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับ เอฟ ซี ครับว้าว้าโอ้ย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  คึกหลายดีใจหลายมาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็ว อ่ะเร็ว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  มาทางนี้มาทางนี้ เฮ้ยละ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  โอ้ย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 มี มีอยู่ มีอยู่คนเดียวจ้ะละ พี่ๆเขาไปอยู่นากันหมด เขาบ่เข้ามา หลายอยู่คนเดียว เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีนะครับ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ไม่ไปไม่ป๊อปป๊อปไปป๊อปไป ป๊อปไปดอกทางนั้นมาทางนี้มาทางนี้มา มาทางนี้มา นานเลยหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับปีโป้กลับมาแล้วครับ มาทางนี้ลูกมาทางนี้มามา เร็ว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 มาทางนี้มาทางนี้มันเลอะ เดี๋ยวตกร่องน้ำอีก ทางพี่ทางพี่ มาเร็ว ว่าละว่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหโอ้โห ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับเต็มที่แล้วครับ ว้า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  อันหนึ่งสองสาม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มาทางนี้มาทางนี้ ว่าละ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  ที่พ่อบ่มีเวลาพาเที่ยวเลยเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีเวลาเลย ยุ่งกับงานคักหลายงานเยอะ เว้ยเว้ยนะเว้ยนะ ไป ผู้บ่าวน้อย หล่อมากเลยช่วงนี้ อ้วนตุ้ยเลย มามามา โอ้โห อยากโชว์ speed เต็ม speed ว่าล่ะว่าล่ะเอา ไถไปใส่อีก จะแหลไปทางไหน มาแม่มาแม่ นั่นน่ะนั่นน่ะวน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  สำรวจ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  สำรวจดูสิเอาเอาเอา เอาเดินต่อเดินต่อ เอาหัวไถแบงสันตีเอาหัวเดินสิล่ะ เอาหัวเดินปันปังไฟเลยเนี่ย สำรวจดูอะไรครับเอาเอาเอาล่ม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  สิล้มมามาทางนี้มา ทางนี้มาทางนี้มันจะล้มมันจะล้ม โอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ มาทางพี่นะ ไปสำรวจนี่อย่างเดิน ทางพี่ทางพี่ทางพี่ อ่ะเร็ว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 มา เร็ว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  มีเพื่อนวิ่งด้วยเลยอ่ะมีเพื่อนออกกำลังกายด้วย พี่ๆเขาไปสวนกันหมดแล้ว เดี๋ยวปีโป้อยู่คนเดียวจะไปเที่ยวสงกรานต์ไหนครับ นะ มาทางพี่มานะทางนี้แล้ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นนะหนึ่งสองสามอึ๊บ อ้าวลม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  มามามามันหนาวทางนี้ หนาวทางนี้มา ทางนี้มาทางนี้มา เอาวนวนวน <laughs> วนมาทางนี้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  ว่าไปเที่ยวสงกรานต์ไหน นะ จะไปเที่ยวสงกรานต์ไหนครับ โอ้ยไปไม่ได้แล้วหอบแล้วแค่นี้ก็หอบแล้ว เพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกทุกท่านเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเดินทางสงกรานต์ ให้ระมัดระวังเด้อ สงกรานต์ปีนี้ก็เลยไปใส่มาใส่ก็ ดูแลสุขภาพดีๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ปีโป้ทุกๆท่าน เหนื่อยแล้วครับผมเหนื่อยแล้วครับ ผมจะพักแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีปีใหม่ไทย เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน หมุนกลับหนึ่งสองสามหมุนกลับโอ้ย ทำเป็นเฉยทำเป็นเฉย ไปแล้วครับไปอย่างเดียวแล้วครับ